Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะทุกคน ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั้มวิว YouTube แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบ และขอบอกนะคะว่าได้ฟรีจริงๆค่ะ ได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลย แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตั้งค่า YouTube ของตนเองให้เป็นสาธารณะเท่านั้นนะคะ หากไม่ตั้งยอดจะไม่ขึ้นนะคะ ดังนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ข้อที่2นะคะ ร้านของเราไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีใครนะคะที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ และที่สำคัญข้อที่ 3 ง่ายมากๆเลย ร้านของเราใช้แค่เพียงลิงก์ YouTube นะคะในการทำค่ะ ก็คือง่ายๆเลยใช้แค่เพียงลิงก์เนี่ยแค่นั้นนะคะ ยอดวิวก็ขึ้นแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเปิดโปรแกรมอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า www.pumpfollow.com คำว่าปั๊มนะคะ สะกดโดยใช้ไม้ตรีค่ะ จากนั้นนะคะเลื่อนหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าปั๊ม follow ค่ะ แบบนี้นะคะ พอเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมี Line แอดนะคะ Line แอดจะต้องเขียนว่า @ปั๊ม ig ไทยเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆกดคำว่าสมัครใช้งานได้เลยนะคะ ตรงชื่อผู้ใช้กับอีเมล อุ้มจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษและตั้งเหมือนกันค่ะ เพื่อความสะดวกเรียบร้อย ตรงชื่อกับนามสกุลสามารถใส่ภาษาไทยได้ค่ะ อุ้มใส่แค่ชื่อเล่นนะคะ ส่วนรหัสนะคะก็ตั้งเองได้เลย ทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งเองใหม่ได้เลยค่ะ ใส่ข้อมูลให้ครบนะคะ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกเลยค่ะ
สมัครสมาชิกเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้เราก็ไปปั๊มวิว YouTube แบบฟรีกันเลยค่ะ ตรงประเภทนะคะ ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรีค่ะ ตรงคำว่าบริการนะคะ ก็เลือกคำว่าเพิ่มวิว YouTube ฟรีค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ก็ให้นำลิงก์ YouTube มาใส่ขั้นตอนก็คือไปเปิด YouTube ของเราขึ้นมาค่ะ กดจุด3จุดขวามือนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็กดคำว่า Copy Link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในช่องลิงก์แบบนี้เลย ส่วนจำนวนนะคะก็ใส่ไป 100 ค่ะ แล้วก็กดส่งค่ะ กลับมาที่หน้า YouTube นะคะ จะเห็นว่ายอดเดิมของอุ้มนะคะก็คือ 968 วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอดวิวเนี่ยขยับขึ้นไปที่ 1,000 วิวแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ได้ยอดจริงค่ะ ไม่จกตา สามารถทำได้จริงๆ หากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ pumpfollow.com ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิว YouTube แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ จากในคลิปจะเห็นว่ายอดวิว YouTube ทยอยขึ้นจริงนะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานด้วย
หากใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทำตามอุ้มได้เลย ซึ่งตอนนี้ร้านเขามีให้ทดลองใช้ฟรีนะคะ เข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า www.pumpfollow.com ได้เลย และคำว่าปั๊มในที่นี้สะกดโดยใช้ไม้ตรีค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นชื่อเว็บไซต์ให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ แอดตามกันไปได้เลยเนาะและที่สำคัญร้านนี้ก็ยังมี LINE แอดด้วยค่ะ เผื่อเพื่อนๆอยากปรึกษาข้อมูลอื่นๆนะคะ กับแอดมิน อยากคุยกับแอดมินนะคะ หรือว่าอยากคุยเรื่องอื่นเนี้ย ก็ทักไปได้เลยนะคะ ที่ LINE @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกัน ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็น LINE Official เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆอย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน ร้านเปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ ดังนั้นเนี่ยสามารถทักไปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ร้านนี้มีแอดมินเยอะมากนะคะ แล้วทักไปปุ๊บนะแอดมินตอบปั๊บนะคะ แอดมินตอบไว ใส่ใจบริการ แนะนำดีให้คำปรึกษาดีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแข็งของร้านเขาเลยอะค่ะ มันทำให้อุ้มอะไม่เปลี่ยนใจไปใช้งานร้านอื่นเนาะ แล้วก็ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะ เราจะไม่นำมาแนะนำในวันนี้แน่นอนค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีการปั๊มวิว YouTube เนาะในส่วนของวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ